วันนี้รีวิวมังกี้ดีลูฟี่จากวันพีซ
โอเค
ดูซิ
Okay, FPS is very easy.
วางมือด้วย
ดูอยู่โอเคอยู่ โอเคไหม
กรรไกรไม่คมกรรไกรมันอันเล็กไปปะ
ได้อยู่
มันจะใหญ่แค่ไหนนะตื่นเต้น
ติด
วันพีซลูฟี่เนี่ย อย่าบอกว่าแองนะ
อ่ะ โอ้ใหญ่อยู่
โอ้ใหญ่ใหญ่ ได้กี่ชิ้นเนี่ยไหนดูสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้ใหญ่ใหญ่มีหมวกอีก
หกชิ้นได้หมวกด้วย อื
ว้าวว้าวเลย
ที่โฟโต้ไม่มีหรอไม่มีอ๋อให้ คอใส่คอ
อ๋อ ใส่คอเหรอ อ๋อมันพาดที่คอมันใช่ไหม
เนี่ยเอ้ยว่าเราใส่ที่นู่นได้เนาะ
ฮะ อะไรนะ
ตัวนี้นะน่าจะไปที่นี่อุ้ย
อ๋อได้ได้
ที่นู่นได้ เดี๋ยวตัดก่อน เหล็กจริง
ได้ไหมนะ <laughs> ตัดไม่ได้
จะเห็นเขาเปิด
อ๋อ
ให้ด้วย
Okay,
เห็นไหม
you said
อ๋อ
again 250.
แล้วก็
Okay, oh, sorry.
โหมันตัวใหญ่จริงนะน่ะ
อ๋ออืม อืม
What is it?
ใหญ่เอาเรื่องนะ
Okay, yeah.
มันของเยอะมาก
Okay.
แล้วกันสู้เห็นเลย
Kann ich das hier hinlegen?
โอ้โอ้
Okay, ja. Ja.
อืมให้รูมันเล็กจังให้เราวันนี้ออก
เอาออกได้ไหม ช่วยไหม
อืมโอเค ได้อยู่มั้ง
ขาด ระวังมันหักเด้อ
รู้อยู่
เออ ช่วยไหม
ได้อยู่
อะไรอยู่ กรรไกรก็บ่คมเนาะ
อืมโอเค
เออ กรรไกรอีกอันหนึ่งมันอยู่ไหนอ๋อโอ้
อืมโอเค
มีดาบพร้อมพุดะดาบซามูไร
อืม
มันโตนะมันโตนะพุดะ
อืม ตั้ง ตั้ง
Mhm.
ป้าที่ตั้งใหญ่จัง
ที่จริง น่าจะใส่ที่นู่นแล้ว
โอ้อะไรเยอะมากถึงเป็นยังไงปุ๊
อืม
ที่ซอยลูกแกะกัน
โอ้
ขาตั้งมัน เสือกับบ่ใส่อันนั้นเป็นพระเอก เป็นโซ่กล้ามมาแต่จะเบิ่งดูซิกแพคอีหลีบ่
ซิกแพค
โอ้อีหลีเว้ยมันซิกแพคไม่โซ่ซิกแพคเพิ่น ตั้งได้ไหมนะ
อย่า เราคนตังก็ได้
เออ <laughs> ใส่ผิดทางมั้งตั้งผิดทางหรือเปล่า
เนี่ย อืม คอทำไมมันยาวจัง
เอาอันนี้ใส่ก่อนหรือเปล่า
ใส่ที่หลังได้ไหม
บ่ามันหรือเปล่าตรงไหน
เออ ใส่ยังไง
เออใส่หมวกตรงไหนไปเนี่ย
ไม่ใช่มั้ง
อืม
แบบนี้ แต่ไม่อยู่หรอ
เออมันเอาอะไรยังไงหมวกมันอ่ะ
หรือว่าใส่แขนมันเนาะ
อืม
ไม่ใช่มั้งใช่
จึงได้หรือเปล่า ต้องเอาดาบ สอดตรงหมวกมันหรือเปล่าที่มันมีเห็นไหมเนี่ยมันมีที่เหมือนที่สอดอะ
อ๋อ
ให้มันอยู่กับ
วันนี้อยากเนาะ
เดาเอา
อ่า
มันต้องเอาดาบมันเสียบตรงนี้หรือเปล่า มันเอาไว้ยังไงอย่างนี้หรือเปล่าเอ้าได้อยู่บ่เนี่ย
ไม่เอา
มันก็ได้ งงกับมันอยู่
อืมเพิ่งดู
จังได๋ล่ะบ่เนี่ย
ไม่เอา
นี่มันเอาใส่เนี่ย แล้วดาบมันอยู่ไหนเอาหัวมันใส่
ดาบอันนี้ ไม่เอาใส่ยังไง
จากแล้ว
Okay. <laughs> Alles okay?
มันไม่มีเหรอตรงนั้นอะ
Oh. <laughs>
อะไรไม่มี เลย
So many pieces? Yeah, nice.
เยอะ
Nice, nice, nice.
สีหนาดาคนผอม ไม่นะ
Mhm.
อืม
แล้วยังไงต่อ
สวยอะ ที่ไหน
จักแล้ว
อืมดูอ๋อ เอ้า อุ๊ย
เอ้า
ที่ไหนอ่ะ
อ๋อใส่หลังใส่เอวมัน
เออ ก็ใส่ยังไง อ๋ออย่าเลย
<laughs> จักน้ำแล้วมันมีรูหรือเปล่าเออ ใส่
วันนี้เราไม่ใช่พี่ทาง
ฝั่งเอาฝั่งนี้ใส่
แบบนี้เหรอ
ไม่ เอานี้ลงไปเออ
อ๋อ
ได้ไหม
อืมไม่ได้
ได้ไหมเห็นหูเปล่า
อ๋อได้อยู่เนาะ
กลับด้านไหม หมุนเอออย่างนั้นนะได้ไหม
ไม่ได้
แล้วมันเสียบข้างหลังได้ <laughs> ไม่ใช่มั้งใครเสียบเอาดาบใจ
เออเสียข้างหลังได้เหรอ
<laughs> ผู้เดียวใช้ดาบกลับหลังมาเนี่ย
ทำไมข้างหลังได้อะข้างหน้าไม่ได้อะ
ลองเอาใส่ข้างหลังใหม่ดูสิดูรูปท่าทางรูปมันสิ
หรือว่าต้องไปแบบนี้เหรอ
ไม่ได้สิมันติดอันนั้น
อ๋อใช่ อืม
เออลูกหมาจะบอกอ่ะ ลูกลองเอาใส่ข้างหลังสิมันเป็นทรงแบบไหนแล้วลูกก็เอาทำเหมือนเดิมอ่ะแบบนี้ใช่ไหม
อืม
แบบนี้ใช่ไหมแล้วจำไว้ว่ามันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วลูกก็เอามาเดี๋ยวเอาออกถอดออกมากันเอา
ออกเหรอ อ๋อ
ถอดออกมาใช่ไหมแล้วมันก็ต้องเป็นแบบนี้ทรงนี้
อืม ส่งมา
ใช่ไหม
อ๋อ
เออ ใช่ไหม
ใช่
เออโอ้ยลูกข่อย
เห็นไหมหมวก
หมวกแล้วมันยากมันยังไม่รู้
อ๋อต้องใส่
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
แน่เลย
เออเออเออของคอนไว้เหรอ
เออใช่จริง
อ๋อเหรอหมวกของข้อไว้ยังไง
Eigentlich wollte ich nur kurz nach Deutschland für den kleinen Heimaturlaub.
น่าจะใช่แล้วล่ะ
อ๋อแบบนี้ต้องเอาลงอ๋อ
อ๋อ
เสียบแบบนี้
<laughs> เอามันเลื่อนได้ด้วย
เออ
โอ้แต่เท่เว้ย หมวกเลื่อนได้พอ
Was harmlos begann,
บักอันนี้แหม่
entwickelt sich zu einer richtigen Katastrophe. Unser Leben in Thailand ist
ต่อยากโพด
Und genau das erlebt ihr jetzt in diesem Video.
โอ้ยได้ปะเนาะนั่นได้ไปไว้ตัวใหญ่แล้วก็ได้
โอเค
Ja, herzlich
อันนี้ที่ต้อง
Eigentlich fliege ich in 2 Wochen nach Deutschland.
ลอง
Ich habe so einen kleinen Heimaturlaub geplant, also mal ein bisschen wieder Familie, Kumpels besuchen etc. Und ich wollte
ก็สิสำเร็จ
ก็อีกข้างหนึ่งเนาะมันมี
Flug München, fertig. Aber in Thailand ändern sich deine Pläne
ไทยแลนด์อีกแล้ว
Schnell. Heute nehme ich euch mit von unserem Haus hier in
เออได้แล้ว โอ้กว่าสิได้ บักอันนี้แหม่บักอีหยังกันนะ ลูฟี่
ลูฟี่
โอ้โห อย่างเท่ เท่มาก